สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ตอนนี้เรามาอยู่ริมโขงค่ะ อยู่ที่เชียงคานจังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมง
ทะเลหมอกเลยเนี่ย
9 นาฬิกานี่คือริมแม่น้ำโขงนะคะ
ริมโขงเลย
ที่หลังตลาดเชียงคานตลาดคนเดิน บรรยากาศสวยงามนะคะ เรามาเที่ยวจากที่เรามาทำบุญกฐินน่าน แล้วเราก็ไปเที่ยวบ่อเกลือมาพักที่น่านบ้านมหาพรหมนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เลยต่อมาเที่ยวที่เชียงคาน บรรยากาศดูสิคะผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆเธอที่น่ารักทุกท่าน ดูบรรยากาศค่ะสวยงามจริงๆนะคะ เมื่อคืนเราก็มาทานอาหารกันที่นี่ อร่อยรสชาติสุดยอดค่ะ แล้วพอเราสอบถามเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปิดเป็นวันแรก เรามาประเดิมเลยอร่อยมากๆ แล้วเราก็พักโรงแรมอะไร
Mountain River Resort
Mountain River Resort สุด ยอดมากๆเลยนะคะ
Mountain River Resort
ดีอาหารก็อร่อย เย้ เย้เย้ชีวิตนี้เรามีความสุขที่สุดเลย